ตอนนี้แล้วกราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะผมการ เอฟ เอฟ เอ็ม นะครับอยู่ในการ reaction อ่ะช่องนี้เลย กูว่างงมากเลยทำไมทำไมพิมพ์ไม่รู้ว่าโหคอมเมนต์เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันพิมพ์ภาษาไทยทำไมอย่างเนี้ยพิมพ์ภาษาพิมพ์ภาษาเหี้ยไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดู ซีรีส์ไอเดี๋ยวกูโลอะไรรูเปอร์ดิสี่เก้า เดี๋ยวเดี๋ยว ทำแป๊บนึงครับชาร์จแป๊บนึง ลดเสียงก่อนปิดแดงปิดเสียง เน็ตไม่ไปอีกแล้ว เน็ตที่มันเน็ตมันจ้างอ่ะอ่ะแก้ใหม่ละ เนี่ยเน็ตไม่ไปอ่ะได้ละเดี๋ยวดูได้ หัวระเบิด บึ๊บ ทีวีอูเว่กู ตุยเลย ตูนแม่งคาที่ไอ้สัตว์ต่อมานะของ Elite Archer Cameraman เนี่ยคือคือคลิปนี้เลยสองเดือนที่แล้วดิที่กูดูไปได้น่าเสียดายมากทีวีโอช็อตเนี่ยมันโดนโดนลบแม่ว่า โดนลบได้ยังไงนี่คือคลิปนี้ <laughs> คลิปนี้เลยเดี๋ยวดูเนี่ย
ฟอร์มอสประโยชน์เพียบ
โอ้เฮียโฆษณานี่ในคลิปมันชื่อว่า Skibidi FNAF Toilet ครับโอ้ เนี่ยไอขอคุณของ Elite Hunter นะครับนี่นี่นะครับนี่คลิปนี้ ครับเนี่ยเขาตอบ Free เอ บี โอ for Youth เนี่ยครับนี่ไปดูไปเลยนะครับครับดูไปเลยครับเจ้าของรับอนุญาต
What the heck is going on, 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 on?
นี่เอวีเอ วี นี่ซิกดี ซิกดี ปุ๊บมาเจอเฟดเด้ ปุ๊บนี่ ครับกิน ฮีวีฮีอูวีคาเวล่าแม่ตายไปฮีอูวีคาเวล่าแม่ตายไปแล้ว <laughs> เฟดโดนเฟดดี้กินเลย อ่าต่อมาครับในเดย์ของไบมอสสปีกเกอร์แมนตอนช่วงนี้ผมอ่ะช็อกมากเลยช่องมันโดนแบนโดนแบนถ้าทำไม่ได้ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะเดี๋ยวอีทำ อี พี สิบเจ็ดอยู่เขาสร้างไม่เสร็จ เนี่ยว่าต้องลง What If ก่อน จำได้นะกูมันจำผมได้เดี๋ยวกูดู What If ปืนครับ เกิดอะไรขึ้นไททันคาเมล่าแมนตาย อี พี ยี่สิบ นี่ นี่ยิงเลเซอร์ นี่นี่ นี่ยิงเลเซอร์เฮียเน็ตไม่ไปแก G Toilet นี่ยิงเลเซอร์ยิงเลเซอร์ นี่นี่ทุกอย่างนี่ครับ ตุ้มตุ้ม งับไอ้รถเจ๊นี่ไง งับแม่งโอ้โหงับหัวตาย เรียบร้อย อ่ะตอนนี้เนี่ยผมพักแค่นี้ก่อนนะว่าผมอ่ะ อี พี อ่ะสี่สิบ เอ อี พี เนี่ย นี่ อี พี ที่สี่สิบสองอ่ะไอสี่สิบหกเอสี่สิบหกอ่ะสร้างไม่เสร็จว่าแอนิเมชันเนี่ยมันทำสร้างไม่เสร็จเนี่ยแต่ว่าลงเดือนหน้าดีกว่าครับ ลาก่อนนะครับ